เป็นยังไงบ้างเนาะพี่จูจูได้บูชาลูกแก้ว ลูกแก้วว่านสาวหลงไป
ได้มาก็ปังเลยค่ะ บนล่างสองตัวบนสองตัวล่าง
ว้าว
แล้วงวดเมื่อกี้ที่ผ่านมา ก็ได้ลอตเตอรี่ ได้ลอตเตอรี่สองใบ
อืม
แล้วก็ถูกสองตัวบนล่างอีก
โอ้โหโอ้
ได้หลายตังค์อยู่ค่ะ
อุ้ยอนุโมทนาคุณเป็นดีใจมากๆเลยนะคะ
ตั้งแต่ได้มาปังตลอด แล้วก็มีปังเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ปังจริง
ปังจริงๆ โอ้โห
ๆ ตอนแรกอะตอนแรกอะไม่มีปัจจัยจะเช่าหรอกพอดีครูเบนบอกว่า เออเหลือ เออแค่นี้นะคะ จะหมดแล้วต่อไปก็จะราคาเพิ่มกว่านี้นะคะอย่างนี้ตัดสินใจ เรามีอยู่ห้าร้อยกว่าบาทเราเอาก่อนเลย พอได้มาก็ปังเลยค่ะครูเบนปังจริงๆทีแรกมันปังจริงเหรอวะ ไม่น่าจะปังได้นะแค่ลูกแก้ว ทีนี้พี่หมอหมายใช่ปะเขาบอกว่าเขาได้มาเขาขับรถแล้วเขาได้ทิปอะไรเงี้ย เอาเถอะนะความปัง เราก็ต้องอยากได้บ้าง พอได้มาปังจริงๆการันตีให้ได้เลยค่ะครูเบนจริงๆเลย ยิ่งแบบมันได้เพิ่มเพิ่มขึ้นนะคะจากพูดง่ายๆว่าจากหลักร้อยเป็นหลักพันหลักพันเป็นหลักหมื่นอย่างเงี้ยค่ะลองงวดนี้ครูเบนรอหลักแสน
อืม อืมขอ
จะได้ช่วยสร้างสะสม <laughs>
สาธุสาธุเป็นคนรู้ดีใจดีใจ
จริงๆค่ะ ปังจริงๆ ได้มาน่ะ แขวนคอเลย ได้มาก็แขวนคอเลยไปไหนก็เอาไปด้วยก็อธิษฐาน เพราะว่าวันนั้นฟังครูเบนกับอาจารย์บอกว่าให้ติดตัวไว้อะไรเงี้ยเออก็เอาติดตัวไว้เวลาแบบไปที่ไหนก็มีแต่คนเมตตาจริงๆนะคะ ไม่ใช่แค่ความปังนะคะ ความเมตตา ขนาดหยุดร้านไปดูแลน้องอ่ะเป็นเดือนๆอ่ะ กลับมาเปิดร้านก็ปังเหมือนเดิมอ่ะ คือแค่หยิบลูกแก้วอธิษฐานอ่ะ ก็ปังแล้วอ่ะ สุดยอดจริงๆนะ รุ่นใหม่มีคาถาด้วยรุ่นเก่าไม่มีคาถาเลยอะค่ะ ยังปังแล้วมีคาถาไม่ปังยิ่งกว่านี้อีกเหรอคะ
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะ ก็
ก่อนที่จะไปเรียนปู่ก็มาเข้าฝันนั้นน่ะ
แล้ว หลัง
ปู่ศักดิ์สิทธิ์มาก ปู่ที่ครูเบนน่ะศักดิ์สิทธิ์มากจริงๆ มีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์สุดยอดอะที่นั่นนะอยากไปอีกอยู่
ยินดีเลยค่ะ ยินดี ถ้ายังไงก็
อยากไปอยากไป
ฝากมาร่วมจุดเทียนด้วยกันนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะทักไลน์ไปค่ะครูเบนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะส่งอันนี้ไปให้ เดี๋ยวโอนตังไปไปไป เพราะว่าตั้งใจไว้แล้ว เพราะว่างวดนี้เราปังแล้วเราก็เลยจะไปเสริมดวงเพิ่มอีก
มาต่อดวงเสริมดวงได้อีกเลยครูเบนดีใจ
วันนั้นน่ะ ปู่ไตปู่ไตไลท์ว่าอย่างพรุ่งนี้หวยออกใช่ไหมเขาบอกว่า เอ๊ะพรุ่งนี้ใครจะรวยอีกนะ ใครจะปังอีกนะ ปู่ไตบอกอย่างนี้ แล้วเราก็ตอบไปว่า ก็หลงสิ เขาบอกว่าถ้าใครปังพรุ่งนี้มาบอกนะ แต่ว่าก็ไม่ได้ดูอีกเลยคือยุ่งงานไงก็เลยก็ไม่ไม่ค่อยได้ดูปู่เท่าไหร่ ก็บางทีก็เปิดแล้วก็ฟังฟังแต่ว่าไม่มีเวลาแบบขึ้นไปคุยกับปู่อะไรเงี้ย
ค่ะ
จะบอกว่าจริงๆแล้วเราปังจริงๆได้แบบสองตัวบนสองตัวล่างแล้วก็ถูกสามตัวแล้วก็ลอตเตอรี่ งวดเมื่อกี้ที่ผ่านมา
หลักแสนนะคะ ขอให้ได้
ถ้าได้หลักแสนไปเลยเดี๋ยวเหมารถไปเลยถ้าได้หลักแสนงวดนี้ไปเลย
โอเค
เหมารถไปเลย <laughs> ค่ะค่ะ
สาธุ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยก็ขอให้นะคะ
สาธุค่ะ สาธุค่ะ
มีโชคเงินสั่นเจริญหมันเงินปีเด้อนะคะแล้วก็
ค่ะ สาธุจ้า
สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตได้เป็นเศรษฐีใจบุญ
สาธุจ้า
ไป
สาสาธุค่ะ
สาธุสาธุนะคะขอบคุณพี่เศรษฐีจูจูมากเลยจ้า
สาธุค่ะ ค่ะจ้าสาธุค่ะ
ค่ะอู้ขนลุกมากอะ ลุกจริงๆนะพี่น้องป้องปายรุ่นใหม่ สาธุยินดีในบุญนะคะ มีคาถา ปูอาจารย์ปู่ไตเข้มขังนะ บูชาได้แล้วนะพี่น้อง ลูกแก้วว่า
หยุดร้านไปดูแลน้องอ่ะเป็นเดือนๆอ่ะกลับมาเปิดร้านก็ปังเหมือนเดิมอ่ะ คือแค่หยิบลูกแก้วอธิษฐานอ่ะก็ปังแล้วอ่ะ สุดยอดจริงๆนะ รุ่นใหม่มีคาถาด้วยรุ่นเก่าไม่มีคาถาเลยอะค่ะยังปังแล้วมีคาถาไม่ปังยิ่งกว่านี้อีกเหรอคะ
โอ้โหสุด